จริงครับ เพราะว่าน้ำในสระว่ายน้ำเนี่ยมันมีสารคลอรีนนะครับ ซึ่งสารคลอรีนเนี่ยถ้าเกิดเราสำลักน้ำเข้าไปในจมูกเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุจมูกได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดจมูกบวมปิดกั้นทางเดินไซนัสเป็นไซนัสอักเสบตามมาได้ หรือถ้าเราว่ายน้ำในแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดนะครับ ในแหล่งน้ำนั้นมันอาจจะมีแบคทีเรียอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราสำลักน้ำเข้าไปทางจมูกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบคทีเรียนั้นจะเข้าไปในไซนัสเราได้นะครับผม ไม่จริงครับ ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าการกินอาหารรสจัดหรือรสเผ็ดเนี่ยทำให้เป็นไซนัสอักเสบหรือทำให้อาการไซนัสแย่ลงนะครับ อันนี้ต้องดูแล้วแต่เคสนะครับ มีการศึกษาว่าในคนที่เป็นกรดไหลย้อนรุนแรงเนี่ยบางคนน้ำกรดเนี่ยขึ้นมาบริเวณคอและจมูกได้ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของบริเวณจมูกทำให้เป็นไซนัสอักเสบได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่คนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนทุกคนนะครับที่จะมีอาการไซนัสอักเสบนะครับ